Fortuner 2.8 TRD ราคาโคตรดีครับ ราคาแค่ 800,000 นะครับ โอ้โห 859,000 พี่ รถปี 2019 นะครับ เป็น TRD ตัว 2 2.8 TRD ตัวขับ 2 นะครับ ย้ำอีกทีว่าราคาแค่ 859,000 นะครับ เลขไมล์ 160,000 พี่ โอ้โห ราคาดีๆครับ ได้ TRD คันสีดำคันนี้เลย ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับ ใครคิดว่าตัว Sigma 4 นะครับ มันไม่ได้ตอบโจทย์นะ ออปชั่นไม่ได้แตกต่างจากตัว Sigma 4 เลยพี่ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ TRD Sportivo เข้ามาใหม่เข้ามาล่าสุดกรอบป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยนะครับ เอามาอัปเดตให้กว่าจองไม่ทันกัน ผมชงนะบอกเลยว่านางฟ้าครับ คันนี้นางฟ้าแน่นอนพี่นี่ครับ ได้พรมสีแดงรอบคัน โอ้โหนะคันนี้ต้องไวกันหน่อยนะครับ เครื่องเล่นของ JBL นะครับล้อแม็กสีสวยขอบ 20 ของแท้จากทาง TRD Sportivo รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ รอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่พี่กับในส่วนของ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 TRD SPORTIVO ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 160,000แต่ราคาดีนะครับ อยู่ที่ 859,000 เท่านั้นนะครับ เป็นตัว TRD นะ TRD ตัว 2 ล้อแม็กปัดเงานะครับ อันนี้บอกเลยว่าผมมีในส่วนของตัว TRD ปี 18 ด้วยนะ คันสีดำเหมือนกันนะครับ แต่คันนั้นผมคิดว่าน่าจะติดจองมาแล้วแหละนะครับ เพราะว่าคันนั้นสวยนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่ารถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านราคาโคตรดีครับ 859,000 เท่านั้น เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ นะครับ ทีมจัดซื้อเราไปขับมา ก็ได้มาอัปเดตกันนะครับ กับป้ายทะเบียน 6541 นะครับ เข้าใหม่จริงพี่ดูกรอบป้ายทะเบียน ปกติถ้าเราเข้ามาใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นกรอบป้ายทะเบียนแบบนี้เพชรยนต์ นะครับ อันนี้คือเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ ราคาดี 859,000 ซื้อสดต้องไวกันหน่อยนะครับ ผมชงเนี่ยบอกเลยว่าป้ายแดงอาย นะครับ ป้ายแดงอาย นะครับ ก็ถือว่าสวยสดเลยนะ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาถ่ายไวหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ที่มาถ่ายกลัวจองไม่ทันกัน กลัวลูกค้าซื้อไม่ทันกัน เพราะว่าเซลล์ที่นี่เยอะนะครับ 30-40 คน ทุกคนมีช่องส่วนตัวทั้งหมดนะครับ จองกันเข้ามาได้ ดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบยินดีคืนเงินมัดจำให้นะครับมา เรามาชมความเดิมคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED นะครับ ไฟ daytime มีให้ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ กระจังด้านหน้าเป็นทรง TRD อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ติดฟอนต์นะครับ Fortuner เป็นในส่วนของ นี่ครับโครเมียมแบบนี้เลยพี่ สวย สวยมาก นี่ครับ TRD Sportivo นะครับ ป้ายทะเบียน 6541 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับ และที่สำคัญคันสีดำด้วย ใครที่ตามหาสีดำตัว TRD อยู่นะครับ ต้องไวๆกันหน่อยล้อแม็กครับ ปัดเงา two-tone นะครับ แม็กขอบ 20 ครับ แม็กใหญ่มากเพราะว่าในส่วนของตัวช่วงล่างเขาโช้คแดงนะครับช่วงล่างใหม่แล้วเรียบร้อยพี่ตัวนี้ยางปี 2024 ครับพี่เอาไปใช้งานยาวๆ โอ้โหยางปีใหม่แล้วนะครับ รอทำการเก็บงานเคาะรอยลักยิ้มเคาะอะไรนะครับ ก่อนส่งมอบ 100% แน่นอนนะครับเอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันบันไดอยู่ในสภาพดีนะครับไม่มีแตกหักกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของกันสาดไม่มีผมแถมให้ได้ ไม่กี่บาทครับ นะครับ700-800นะผมแถมให้ได้นะครับนี่เขาใส่กันรอยมาให้ด้วยนะ ตรงขอบประตูนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยพี่ นะครับมีกันรอยในตัวนะครับมือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับดิ้นหน้าดิ้นหลังความปลอดภัย ABS จัดเต็มครับล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อนะครับไอ้พวกเนี้ย นะครับที่มันเป็นรอยปีนฟุตบาทเนี่ยผมเข้าเครื่อง CNC นะครับเก็บงานให้ นะครับนะเก็บงานให้ราคานี้เก็บงานให้แน่นอน นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับให้มาอยู่ที่2ตำแหน่งนะครับแล้วก็กล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะตัว front นะครับ 2.8 front ด้านหลัง Fortuner นี่ครับโครเมียมสีสวยเลยพี่ นะครับ 859,000 ยังไงพี่ก็คุ้ม นะผมบอกเลยว่ายังไงพี่ก็คุ้มนะครับระบบประตูด้านหลังระบบประตูไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็คันนี้ได้พรมสีแดง นะครับเป็นพรมสีดำนะครับไล่ตะเข็บสีแดงนะครับก็ออกแบบมาดีนะไม่ได้ซื้อสีแดงจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับตัว TRD นะจะเป็นเบาะแดงตัดดำนะครับแต่ถ้าเป็น Legender นะครับจะเป็นในส่วนของดำตัดแดง นะครับก็มีความแตกต่างกันอยู่นะแล้วก็ข้อดีของตัว TRD นะครับนี่ครับพี่จะเห็นคำว่า TRD เนาะนี่ครับ เวลามันส่องลงพื้นมันก็จะเป็นรูป TRD เลยนะมีไฟให้ Legender ไม่มีนะไฟมีแค่ลำโพง เครื่องเล่นเป็นของ JBL นะครับจับมือกันนะ collab กัน คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับ Fortuner 2.8 TRD นะครับ เลขไมล์120,000เลขไมล์160,000นะครับเลขไมล์160,000ก็เป็นเลขไมล์กำลังพอดีนะครับปี 19 นะถ้าเทียบกับปีแล้วก็อยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 โลประมาณนี้นะครับก็ใช้งานปกติ เนาะอันนี้คือสันเหลี่ยมฝั่งขวานะครับถามว่ามันมีรอยลักยิ้มไหมมันมี อยู่แล้วนะนี่ครับเห็นไหม มันจะเป็นรอยลักยิ้มนะอันนี้ผมเคาะให้นะครับไม่ว่าจะมีกี่จุดนะครับผมเคาะให้หมดเลยนะครับรถทุกคันก่อนส่งมอบต้อง 100% นะครับต้อง 100% ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนาะ ขออนุญาตเอาเบาะขึ้นนะครับ นี่ครับตัวเบาะนี้เป็นเบาะสีแดงตัดดำนะครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ตัวไม่มีช้ำเลยพี่ อันนี้คือรถเข้าใหม่จริงๆนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะฝุ่นเขอะอยู่เลยพี่นะ นี่ครับฝุ่นเขอะเลย เต้ารับไฟบ้านมีให้นะครับเดี๋ยวพวกหลังคาพวกอะไรทำความสะอาดคลีนอีกรอบหนึ่ง แผ่นเพจนะครับ TRD นะแผ่นเพจของแท้ แดบด้านข้างแดบหนังมานะครับ ถือว่าสวยเลยนะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตถ่ายไว้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก นะอยากถ่ายตอนมันสวยๆแหละแต่กลัวจอไม่ทันกัน เซลล์เยอะนะครับเซลล์ที่นี่เยอะนะพวงมาลัยแบบ full นะครับมี paddle shift มีในส่วนของ cruise control นะครับครบจบนี่ครับเลขไมล์162,000ผมบอกแล้วว่าไม่มีกอ เลขไมล์มาเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นนะครับแล้วก็หน้าจอ 7 นิ้วนะครับนี่ครับ collab กับ JBL นะครับเครื่องเล่นรอบคันเป็นของ JBL ทั้งหมดเลยพี่ นะครับตรงนี้เป็นลาย Kevlar อันนี้คือ Kevlar แท้นะ TRD เขาจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับโหมด Eco Power Mode นะแล้วก็ในส่วนของ Auto Run กันล้อฟรีมีให้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับคันนี้มีการเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนี่เลย แท็กน้ำมัน นะครับกระจกหน้าต่างออโต้ฝั่งคนขับ คันนี้สวย นะบอกเลยว่าคันนี้สวย ใครได้คุ้มๆเลยแหละนะครับสำหรับคันนี้เนาะนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ มาครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์เลยนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะไม่กล้าถ่ายให้ดูนะเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ผมกล้าถ่ายนะครับพี่ดูฝุ่นก่อน นะครับฝุ่นเคอะนะครับแต่ผมอยากให้เห็นสภาพเดิมๆนะครับว่าที่ผมรับเข้ามาเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวมันมีการสปาอยู่แล้วแหละนะห้องเครื่องยนต์มันก็จะใสกริบกว่านี้แต่อยากให้เห็นอันดับแรกเลยนะครับคือมันไม่มีรอยน้ำมันเยิ้ม ตัวไปเกณฑ์ตัวอะไรอยู่ในสภาพดีพี่ แล้วก็หัวน็อตนะครับเดิมมาเลยพี่นี่ครับประแจไม่เคยแตะฝุ่นเกาะแค่นั้นนะผมขออนุญาตเอามือถูๆๆนะ นี่ครับฝุ่นเกาะแค่นั้น ไม่ใช่ว่ารถเสร็จแล้วผมเอามาถ่ายโอ้โหนะทำเสร็จถึงจะเอามาถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยลูกค้าได้เห็นความเดิมของเขา ผมล้างบอกเลยว่าป้ายแดงอายคันนี้เปลี่ยนในส่วนของแบตเตอรี่ให้เพราะว่าตั้งแต่ปี 66 นะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมจัดการให้ นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย นะครับหัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่งอยู่แล้วฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดครับ คานด้านหน้าร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดครับไม่ได้ใหม่มาพี่ นะครับไม่ได้ใหม่มาแผ่นกันความร้อนผมทำความสะอาดให้ทุกอย่างมีน้ำยาสลายคราบสภาพนางฟ้าก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ได้ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับคันสีดำด้วยนะครับผมขอย้ำรุ่นชื่อเต็มๆเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนี่คือ Fortuner นะครับเครื่องยนต์ 2.8 TRD SPORTIVO ครับปี 2019 เป็นตัวขับ 2 นะรถปี 2019 เลขไมล์160,000ฟรีดาวได้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนอยู่ที่ 14,000 ครับได้ขับ TRD SPORTIVO คันนี้ต้องไวกันหน่อย ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ